ท่าโพสถ่ายรูปให้ดูดี สวยโดนใจกดไลค์รัวรัว เอามือจับผม ดูเป็นท่าที่ไม่ตั้งใจให้ได้คิดว่าจะออกมาสวยแต่ดันสวยซะงั้น เอามือเสยผมไว้เบาๆเสมือนโดนแอบถ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจ และไม่มองกล้อง โอ้โห ดูดีสุดๆ ถ่ายรูปกับดอกไม้ ถ้าอยากหวานละมุนโดยไม่ต้องมี prop อะไรมากมาย ดอกไม้ ใบหญ้า เป็นทางเลือกที่ดีมากหยิบจับมาถ่ายท่าไหน อะไรยังไงก็สวย นั่งบนขั้นบันได ท่าโปรดของแฟชั่นนิสต้า ท่าโพสกับขั้นบันไดจะเห็นบ่อยมากในบรรดาเซเลบนักร้อง และดารา นอกจากจะเก็บสะโพกแล้วยังทำให้ดูขายาวด้วย พ้อยเท้า ดูดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ท่านี้จะทำให้ขาดูเรียวยาวมากกว่าจะยืนตรงธรรมดาซะอีก แอบคิดว่าเพื่อนๆต้องเคยทำท่านี้กันทุกคนแน่เลย โชว์เอวแบบไม่ได้ตั้งใจ ได้ฟีลประมาณว่า เผลอเผลอนะอะไรนะเหรอคะ sis บังเอิญยกแขนขึ้นพอดีเลย แต่รูปที่ได้ก็ทำให้ออกมาดีเลย โชว์เอวขาวขาวบางๆหนุ่มๆเห็นเป็นต้องละลาย หันข้างครึ่งหน้า เหมาะสุดๆกับคนหน้าใหญ่ หรือหน้ากลม เพราะการถ่ายรูปแบบนี้จะทำให้เห็นหน้าเสี้ยวเดียว เอาผมมาบังหน่อยหน่อย work มาก นั่งขัดสมาธิลอย ท่าเก็บต้นขาในตำนานของท่าฮิตของ เอาสร้าง ทำท่าเหมือนกำลังจะลุกจากการขัดสมาธิเลยกลายเป็นขาลอย แต่ผลที่ได้กลับทำให้ขาดูเล็กกระชับกว่าเดิม เป็นท่าที่หลอกตาได้ดีจริง นั่งงอเข่า นั่งชิวๆในสวนที่บ้าน หรือที่ไหนที่ไหนก็ถ่ายรูปออกมาสวยมาก แต่ถ้าใครเจ้าเนื้อนิดหน่อย อย่าลืมบอกตากล้องนะคะว่าอย่าถ่ายมุมเสย ไม่งั้นอาจจะเห็นต้นขาที่เบียดกันอยู่นะ เอามือปิดหน้า สายแบ๊วควรทำ คิดอะไรไม่ออกเพราะไม่ได้แต่งหน้ามา แต่อยากถ่ายรูปฝึกไม้ยมนกเอามือปิดหน้าเลยจ้า ได้รูปถ่ายเก๋ๆ และออกมาสวย และยังปิดเหนียง และหน้าที่ไม่เรียวของเราได้ด้วย เล่นแสง และเงา ความชิคของหนุ่มสาวอินดี้ คือต้องถ่ายรูปเล่นกับแสง และเงา ดูดีมากกับพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน แสงจะเป็นสีส้ม และทำให้ภาพดูนวลกว่าแสงสีขาว ถ่ายรูปกับสัตว์ ละมุนสุดๆไปเลยจ้า อยากได้ยอดไลค์เยอะก็ต้องถ่ายรูปกับน้องหมาน้องแมวนี่แหละ สาวๆรักสัตว์แบบนี้ ใครเห็นก็ต้องอยากกดไลค์ในความสวย และใจดีมีเมตตา หากชอบ คลิปนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ